เปิดเผยตัวละครที่สามารถปลุกพลังของผลปีศาจให้ตื่นขึ้นได้ มาดูกันว่ามีใครบ้าง เอาละครับก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ย Anime Battle ก็จะพาทุกคนมาดูบุคคลที่สามารถปลุกพลังของผลปีศาจให้ตื่นขึ้นได้นะครับณตอนนี้เนี่ยในเนื้อเรื่องมีเปิดเผยมาแค่2สายเท่านั้นจะมีสายอะไรกันบ้างถ้าทุกคนพร้อมที่จะไปรับชมกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle ก่อนรับชมกันด้วยนะครับเริ่มต้นมาที่สายแรกเลยดีกว่านะครับที่เป็นสายที่เกลื่อนมากๆของโลก One Piece ซึ่งก็คือสายพารามิเซียนะครับบุคคลแรกที่สามารถทำให้ผลปีศาจเนี่ยตื่นขึ้นได้เท่าที่เราเห็นในฟีดที่ปรากฏออกมาแรกๆเลยนะครับเขาก็คือโดฟามิงโกนั่นเองนะครับชายผู้กินผลอิโตอิโตโนมิเข้าไปนะฮะซึ่งการตื่นของผลปีศาจโดฟามิงโกนั้นเขาสามารถควบคุมพื้นที่รอบๆของเขาเนี่ยนะครับให้กลายเป็นเส้นได้เพื่อใช้ในการโจมตีได้ซึ่งการควบคุมนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขอย่างที่ว่าโดฟามิงโกเนี่ยจำเป็นต้องสัมผัสหรือว่าเท้าเนี่ยแตะพื้นอะไรประมาณนี้ถ้าหากเขาเนี่ยสัมผัสสิ่งใดสิ่งของใดเนี่ยมันก็จะกลายเป็น string นั่นเองนะครับซึ่ง string ที่ผมว่าเนี่ยมันก็คือผลอิโตอิโตโนมินี่แหละครับแต่ว่าผมแค่เรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษเพียงแค่เท่านั้นเพราะว่าชื่อภาษาอังกฤษของผลนี้มีชื่อว่า string string fruit นั่นเองนะครับต่อมานะครับคนที่สามารถปลุกได้เป็นคนที่2ที่เราเห็นภายในเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือชาลอตเต้คาตาคุรินั่นเองนะครับแม่ทัพขนมหวานของบิ๊กมัมนั่นเองซึ่งผลที่ตัวของคาตาคุริได้กินเข้าไปเนี่ยก็คือผลโมจิโมจิโนมินั่นเองนะครับหรือโมจิโมจิ fruit นั่นเองซึ่งรูปแบบการตื่นของพลังคาตาคุริเนี่ยมันก็คล้ายคลึงกับตัวของโดฟามิงโกมากๆคือการสัมผัสสิ่งรอบข้างแล้วกลายเป็นโมจิแล้วก็สามารถใช้ได้อย่างอิสระเสรีเลยนั่นเองนะครับจะใช้ป้องกันก็ได้จะใช้โจมตีก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นอาวุธก็ได้นั่นเองนะครับต่อมาบุคคลที่3ที่สามารถทำให้พลังของผลปีศาจของตัวเองเนี่ยตื่นขึ้นได้เขาคนนี้มีชื่อว่าทราฟากาดีวอเตอร์ลอนั่นเองนะครับโดยลอเนี่ยจะกินผลโอเปโอเปเข้าไปความสามารถหลักๆของเขาก็คือการสร้างรูมผ่าตัดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าในกรณีที่ผลปีศาจของเขาตื่นแล้วเนี่ยลอสามารถสร้างรูมเนี่ยนำมาเคลือบอุปกรณ์หรือว่าเคลือบสิ่งที่เป็นอาวุธได้นั่นเองนะครับและสามารถใช้โจมตีศัตรูที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของการครอบรูมถึงแม้จะครอบอยู่ในดาบดาบก็สามารถยืดได้หรือตัดได้โดยที่ไม่ต้องกางรูมเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเคลือบรูมไว้ที่ดาบอยู่แล้วนั่นเองนะและก็ยังสามารถควบคุมรูมเนี่ยได้ดั่งใจอีกด้วยนะครับต่อมานะครับบุคคลที่4ที่สามารถปลุกขึ้นได้ก็คือยูสทัสกัปตันคิดนั่นเองนะครับโดยเขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีพลังจากผลแม่เหล็กหรือว่าผลจิกิจิกิโนมินั่นเองนะครับคุณสมบัติการตื่นของผลนี้นะครับสามารถทำให้คิดเนี่ยใช้พลังนี้นะครับกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ร่างกายของเขาเองได้โดยการยอมรับของเขาเองนะซึ่งจริงๆแล้วนะครับตัวของคิดเนี่ยยังไม่ได้เชี่ยวชาญในพลังของตัวเองที่ถูกปลุกขึ้นมาแล้วนะครับเอาง่ายๆคือยังไม่คล่องนั่นเองนะต่อมา ในส่วนคนที่ 5 นี้นะครับเขามีชื่อว่ากิลเตโซโลนั่นเองนะครับกิลเตโซโลเนี่ยเป็นตัวละครจาก The Movie Film Go นั่นเองนะครับซึ่งจะไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักนั่นเองนะตัวของเขาเนี่ยได้กินผลโกรุโกรุเข้าไปนะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือผลโกโกฟูดนั่นเองนะครับพลังที่ตื่นขึ้นแล้วของเขานั้นสามารถควบคุมทองคำนะครับที่มีอยู่ในกันเตโซโลเนี่ยทั้งหมดได้เลยเพราะว่าถ้าหากเขาเนี่ยเคยสัมผัสทองคำพวกนั้นมาแล้วนะครับเขาก็จะสามารถควบคุมได้ดั่งใจและสามารถทำให้ทองคำเหล่านั้นตรวจจับสิ่งผิดปกติได้อีกด้วยนั่นเองนะฮะอารมณ์ก็แบบว่าใครก็ตามที่แตะทองคำอยู่บนหัวเรือหรือท้ายเรือนะครับที่เป็นทองคำที่เตโซโลเนี่ยได้สัมผัสแล้วนะครับตัวเขาเนี่ยก็จะรู้สึกตัวโดยทันทีนะครับว่ามีผู้บุกรุกหรือว่าหัวขโมยนั่นเองนะต่อมาดักลาสบูเลตตัวละครที่อยู่ใน The Movie Stampede นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นตัวร้ายนะดักลาสบูเลตเนี่ยได้กินผลกาชากาชาเข้าไปนะครับทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นมนุษย์รวมร่างการตื่นของผลปีศาจเขาเนี่ยบูเลตได้ปลุกผลปีศาจของเขานะครับทำให้เขาสามารถแยกชิ้นส่วนวัตถุจากระยะไกลได้รวมทั้งประกอบกับเหมือนเดิมได้ด้วยนะฮะทั้งยังสามารถปรับโครงสร้างต่างๆนานาเนี่ยนะครับได้ตามใจตัวเองเลยว่าจะเอาเล็กใหญ่น้อยมากแค่ไหนนะครับทำได้หมดเลยในส่วนคนต่อมาเนี่ยก็คือมังกี้ดีลูฟี่นั่นเองนะครับพระเอกของเรานั่นเองซึ่งจริงๆเนี่ยถูกแบ่งเป็น2รูปแบบนะครับรูปแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นการตื่นในรูปแบบสายพารามิเซียซึ่งถ้าหากตัวลูฟี่เนี่ยสัมผัสกับพื้นผิวหรือว่าวัตถุอะไรก็ตามนะครับมันก็จะถูกทำให้กลายเป็นยางทั้งหมดเลยซึ่งสามารถนำมาป้องกันและพลิกแพลงกลายเป็นการโจมตีได้โดยเช่นกันนะครับส่วนการตื่นอีกรูปแบบหนึ่งก็คือสายโซออนนั่นเองนะครับซึ่งการตื่นขึ้นของพลังในรูปแบบสายโซออนนี้ลูฟี่สามารถต่อสู้ได้อิสระเสรีมากขึ้นนะครับขยายร่างกายได้ตามใจนึกรวมทั้งจินตนาการในสิ่งที่เป็นไปได้ด้วยนั่นเองนะครับถัดมามาดูผู้ใช้ผลปีศาจสายโซออนที่ตื่นขึ้นแล้วดีกว่าว่ามีใครบ้างนะครับกลุ่มแรกเลยนะครับก็จะเป็นกลุ่มสัตว์โดยแท้ทรูเลยก็คือมิโนทอรัสนะครับมิโนโคอาล่ามิโนไลโนโซลัสมิโนซีบาซึ่ง4ตัวนี้นะครับสามารถทำให้ผลปีศาจสายโซออนนี้ตื่นขึ้นได้แล้วนะแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเดิมทีเนี่ยเขาเป็นมนุษย์แต่ล้มเหลวในการตื่นขึ้นนั่นเองจึงไม่สามารถควบคุมพลังในการตื่นขึ้นได้และเขาเนี่ยจึงได้กลายเป็นรูปลักษณ์แบบนั้นตลอดเลยนะครับต่อมารุจิคาคุนะครับสองคนนี้ก็สามารถปลุกพลังของผลปีศาจเนี่ยให้ตื่นขึ้นได้แล้วเช่นกันนะครับซึ่งการตื่นนี้นะครับทำให้พลังของพวกเขาเนี่ย power up ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายการฟื้นฟูหรือแม้กระทั่งความเร็วเนี่ยก็เรียกได้ว่าถูกพัฒนาขึ้นไปหมดเลยซ้ำยังสามารถต่อสู้ได้อย่างอิสระมากขึ้นอีกด้วยนะครับต่อมาคนสุดท้ายนะครับที่ถูกเปิดเผยมาแล้วล่าสุดเลยก็คือเซนเจกาเซียแซตเทิลนั่นเองนะครับซึ่งเขาคนนี้นะครับแม้แต่พลังผลปีศาจเราก็ยังไม่รู้เลยนะตอนนี้รวมทั้งพลังในการตื่นของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างก็ยังไม่รู้นะครับและยังเป็นปริศนาต่อไป ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือคนที่สามารถปลุกพลังของผลปีศาจให้ตื่นขึ้นได้แล้วนั่นเองนะจริงๆเนี่ยคนอื่นก็อาจจะปลุกขึ้นได้แล้วแต่แค่ยังไม่เปิดเผยนะครับแน่นอนว่าตัวท็อปๆเนี่ยผมคิดว่าปลุกได้เกือบหมดแล้วนั่นแหละนะครับในอนาคตเนี่ยเราอาจจะได้เห็นมากกว่านี้นะครับทุกคนคิดว่าอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับก่อนจะไปก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Anime Battle กันด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับกับผมขอตัวลาไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย